เรามีสิทธิ์คิดมีสิทธิ์วางแผนแต่คิดวางแผนแล้วอธิษฐานบารมีลูกเบิกบุญมาเป็นที่ตั้งด้วยอำนาจแห่งกุศลที่เราเคยปฏิบัติบูชาสองทานศีลภาวนาที่สั่งสมมา ขอให้เปิดทางถ้าสิ่งที่ข้าพเจ้า คิดและวางแผนนี้ดีก็ขอให้ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าหากว่าที่คิดวางแผนไว้มันจะเป็นสิ่งไม่ดีตามมาภายหลังขอให้ข้าพเจ้าคิดได้และ อย่าได้ลงมือกระทำสำเร็จเขาเรียกว่าใช้อธิษฐานบารมีส่วนใหญ่ แม่นมากนะลูกนะแม่ใช้อธิษฐานบารมีเป็นหลักเพราะอะไรเพราะอย่าเชื่ออย่าเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไป อย่าคิดว่าสิ่งที่เราคิดมันจะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อ พลาด ถ้าเจ็บก็จะเจ็บน้อย เปรียบเหมือนคนขับรถ เราขับไปเรื่อยๆเวลาที่เกิด อุบัติเหตุเกิดขึ้นข้างหน้าเราจะได้แตะเบรกได้ทัน ถ้าเราเหยียบคันเร่งเต็มที่ถ้าเกิด ข้างหน้ามันมีอุบัติเหตุอยู่แล้วเราเหยียบ คันเร่งไปเต็มที่ถึงเวลาเราเหยียบเบรกไม่ทันอะไรจะเกิดขึ้นฉันใด อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนแต่สิ่งหนึ่งที่สมเด็จพ่อ กล่าวไว้ก็คือ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญบารมี